อีกไม่นานเราก็จะเข้าสู่ช่วงของ7วันอันตรายอีกแล้วครับ ช่วงสงกรานต์นี่เราจะจำได้แล้วช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์7วันอันตราย นะเมื่อก่อนก็ใช้7วันอันตรายแต่หลังก็พยายามเลี่ยงไปเป็นอะไรกันแล้วแต่เนี่ยแต่จริงๆก็คือเรา7วันอันตรายบางคนก็เรียกบอกว่า ไม่ใช่7วันอันตรายครับมันเป็นเทศกาลนับศพฮะ ว่าปีนี้จะได้กี่ศพนะครับ <laughs> ก็คือทุกคนจะกลัวกันเป็นแถวเลยโอ้โหช่วง7วันอันตรายเนี่ยจะจับตากันดูนะครับก่อนช่วงคนที่จะไปเที่ยวสงกรานต์กันเนี่ยสงกรานต์วันนี้หยุดยาวฮะหยุดวันที่อะไรล่ะครับนะก็หยุด10 11นี่เสาร์อาทิตย์ถูกไหมฮะวันจันทร์หยุดเสียบให้วันที่12 10 11 12 13 14 15นะต่อด้วย16 17 18เข้าไป9วันนะเกือบ10วันเพราะฉะนั้น7วันก็โอ้โหตอนนี้นับยากนิดนึงนะว่ามันจะเริ่มวันไหนนะฮะจะเริ่มวันไหนนิดนึงนะจับเข้าไปจริงนับไป9วัน10วันเลยก็ได้เพราะไหนๆมันจะนั่นแล้วเนี่ยนะฮะ ขอโทษนะครับไอ้7วันอันตรายเนี่ยคือสิ่งที่เราพูดกันมาเยอะสมัยก่อนไม่ได้นับ พอไม่ได้นับปั๊บนี่เราพบว่าโอ้โห นะคนตายเยอะ แล้วบางทีพอนับขึ้นมาตกใจ คนไทยเรานี่นะครับบางช่วงบางทีเนี่ยนะฮะไอ้7วันอันตรายช่วงปีใหม่ <coughs> เที่ยวปีใหม่กันหรือว่าช่วงสงกรานต์เนี่ย2ช่วงเนี่ยเขาจะนับกันนะครับ บางช่วงเนี่ยบางปีเนี่ยตายไป 700-800 คน เยอะขนาดนั้นครับเยอะขนาดไหนครับเยอะขนาดอเมริกาเคยมาขอดูงานนะครับ มาขอดูว่าเฮ้ยทำไมมันตายได้เยอะขนาดนี้แค่7วันตาย 700-800 ศพเลยเหรอ เพราะอเมริกาเนี่ยใช้อาวุธร้ายแรงไปถล่มอิรักนะครับ ใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะทำให้ทหารอิรักที่ตายไปนะสักไม่กี่ร้อยคนเองแล้วประเทศไทยใช้อาวุธร้ายแรงอะไรเหรอได้ตายต้อง 700-800 คน ปรากฏว่าไม่ใช่ฮะใช้เหล้าไม่กี่ขวดเองนะครับถูกไหมครับโอ้เหลือเชื่อมากก็คือตายกันเป็นเบื่อในช่วง7วันอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาพูดถึงกันว่าเฮ้ย ไอ้อุบัติเหตุที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยทุกคนต้องช่วยกันนะครับเราจะให้คนมานั่งนับตัวเลขเราจะมารณรงค์มาช่วยกันทั้งหลายเดี๋ยวนี้บางทีมันก็ไม่พอแล้วคนที่เป็นคนที่รับผิดชอบจริงๆเนี่ยเขาทำอะไรบ้างก่อนที่ถึง7วันอันตรายหรือหลัง7วันอันตรายเนี่ยได้เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้เข้ามาแก้ไขบ้างหรือเปล่าเพราะอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ไม่ทราบว่าเราเป็นคนไทยเราควรจะดีใจไหมครับ เราควรจะภูมิใจไหมครับท่านทราบไหมครับว่า ไม่น่าเชื่อนะฮะ ประเทศไทยของเรา มีคนตายจากอุบัติเหตุเป็นมากที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกครับ ถ้าเป็นโอลิมปิกนี่เราได้เหรียญเงินโอลิมปิกนะครับอันดับ2ของโลกครับเป็นรองแค่ลิเบียเท่านั้นลิเบียได้เหรียญทองครับประเภทคนตายจากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับมากสุดเราเป็นอันดับ2เราควรจะภูมิใจไหมครับขึ้นไปรับเหรียญด้วยความภาคภูมิใจเฮ้ยตายกันเยอะที่สุดเป็นอันดับ2เลยไม่ใช่ แล้วถ้าพูดถึงอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับนี่ไม่ได้พูดถึงคนตายนะเราเป็นอันดับ9ของโลก เป็นอันดับ9ของโลกประเทศมีอยู่ประมาณสัก200ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะ200กว่าประเทศเนี่ยนะอันดับ9ไม่ควรจะภูมิใจแล้วอยู่อันดับ top กับเขาเลยสรุปคือบนท้องถนนนี่โอ้ยของเรานี่เต็มไปด้วยเรื่องราวต่างๆมากมาย ผมเนี่ยนะครับขอโทษทีเราก็วิจัยกันว่าบนท้องถนนนี่เราทำได้หมดนะครับบนท้องถนนนี่เราจะทำอะไรจะข้ามทางข้ามถนนก็ขอโทษทีก็มีคนข้ามถนนก็มีทางม้าลาย นะนี่เป็นที่รู้ทั่วโลกเขาเป็นที่รู้กันทางม้าลายของเราบ้านเราเนี่ยฮะทางม้าลายของเราแล้วทางม้าลายนี่ไม่ได้แปลว่าอยู่ๆเราจะข้ามได้เลยไหมครับต้องดูก่อนว่าไม่มีรถหรือรถมันจะหยุดให้เรานะครับเพราะอยู่ๆจะไปข้ามเลยไม่ได้ถ้าไปต่างประเทศเช่นอเมริกาเลยทำท่าจะขยับข้ามนี่เขาหยุดให้เลยนะครับ ของเราไหมฮะจะขยับข้ามรถมันจะมาเร็วทันทีนะครับเพื่อจะให้รถมันไปก่อนที่เราจะข้ามมันนะครับระหว่างเรากับมันสู้คนขับรถไม่ได้ถูกไหมครับแปลกมากหรือบางทีเราจะข้ามทางม้าลายกันเนี่ยนะครับลวงตัวกันไปนะฮะมันมีผ่าหมากเข้ามาท่านเคยเจอไหมฮะ ประเภทกำลังขับครับเฮ้ยเอ้าเฮ้ยมันเสียบเข้ามาอย่างนี้ด้วยนะครับ ขนาดมีไฟเขียวไฟแดงไอ้ตรงทางม้าลายบางทีเขาเรียกว่าใส่เข้าไปอีกล็อกหนึ่งนะฮะทางม้าลายของเราดิเรามีการกดเข้ามาอะไรให้ช่วยกดแล้วก็ช่วยรอหน่อยคือจะข้าม ขนาดกดมันเปลี่ยนจากไฟนะฮะไฟเขียวได้เป็นไฟแดงข้ามไปไม่จะมีรถตัดสวนมาเลยครับไม่สนใจอีกถูกไหมฮะไอ้ตกลงมันยังไงเพราะมันรู้ว่าไอ้นี่เป็นไฟเขียวไฟแดงทางม้าลายมันไม่ใช่เป็นไฟเขียวไฟแดงตามสี่แยก มันอย่างนี้ด้วยนะนี่บ้านเราทางม้าลายก็ข้ามยากสะพานลอย ก็มีลอยแต่เฉพาะสะพานนะครับคนมัน <laughs> ลอดใต้สะพานลอยแล้วคนวิ่งใต้สะพานลอยส่วนสะพานลอยไว้บังแดดนะครับไม่รู้จะโทษใครดีนะฮะ บางทีเราก็งงเหมือนกันเอ้ยทำไมมันวิ่งข้ามถนนตรงนี้ฮะแล้วสะพานลอยก็มีก็มันก็เขามามองเขาว่าน่าเห็นใจบ้างสิให้ฉันขึ้นไปข้างบนเนี่ยลองนึกดูขึ้นไปข้างบนเสร็จเหนื่อยมากเลยแล้วยังเดินเดินเสร็จแล้วยังเสียเวลาลงมาข้างล่างอีกด้วย บางที่คนไม่ได้ข้ามสะพานลอยมีหมาดันข้ามสะพานลอยแทนนะฮะมันน่าอายหมาเหมือนกันนะครับบางทีนะครับแล้วคนไทยเราเนี่ยนะเวลาข้ามถนนนี่ถนนใหญ่ๆเราจะรวมตัวกัน 4-5 คน รวมตัวกันนะครับไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องซื้อใจกันว่าใครจะข้ามให้ใครจะหยุดให้ใครถูกไหมครับแล้วสังเกตดูไอ้รถทั้งหลายก็จะมาเร็วฟิวฟิวแล้วก็ไม่มีใครไม่มีใครหยุดให้ก็ต้องมีหน่วยกล้าตายทำทางไปก่อน ใช่ไหมตามวิ่งไปก่อนเลยวิ่งไปก่อนเลยเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ให้รถทั้งหลายมันเห็นแล้วมันจะได้เบรกตัววิ่งฟิวไปแล้วคนไทยเราก็สุดยอดพอวิ่งปั๊บไอ้รถมันเบรกไม่ทันมันเฉียวฟิว แล้วคนไทยแทนที่จะตกใจหันไปหัวเราะเยาะกล้วยคนขับเสียวหน้าดูเลยโอ้ป่านนี้ขาสั่นกลับไม่ถูกแล้วมันอย่างนี้ด้วยนะครับบ้านเราแทนจะอันนี้มันเป็นความเสี่ยงคือเราใช้วิธีนี้ฮะถนนอะไรทางหลวงไฮเวย์ทั้งหลายวิ่งข้ามถนนกันเป็นเรื่องธรรมดา วิ่งข้ามถนนกันเป็นเรื่องธรรมดาเยอะเป็นเรื่องธรรมดา ผมเนี่ยไปมาหลายประเทศจำได้เลยผมไปสิงคโปร์นะครับ ไปสิงคโปร์เนี่ยไปสิงคโปร์ไปมาสัก 200-300 ครั้งได้นะเพราะไปทำงานเมื่อก่อนเนี่ยนะ มีอยู่ทีนึงผมจำได้เลยตอนนั้นนี่ลงจากเครื่องบินสักประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วนั่งแท็กซี่จะเข้าไปพักโรงแรมในเมืองนะ ก็คุยกับคนขับแท็กซี่ผมก็บอกไอ้คนขับรถในสิงคโปร์นี่ดีนะระเบียบวินัยจราจรต่างๆดีนะความเร็วเพราะว่าพอเวลาขับเร็วเกินปั๊บเนี่ยมันจะดังตั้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 งมันเตือนละนะเขาต้องเตือนละเพราะว่ามันมีระบบการควบคุมอยู่นะครับผมบอกดีแล้วคนจะข้ามถนนนี่ก็ไปข้ามตรงไฟเขียวไฟแดงไม่วิ่งมั่วไปหมดแล้วรถก็อยู่ให้คนข้ามอุบัติเหตุก็ไม่ค่อยเกิดเนี่ยมาสิงคโปร์ไม่รู้กี่ครั้งแล้วไม่ค่อยเห็นอุบัติเหตุเลยก็ชมเขานะครับ ปรากฏมันดึกนะฮะ ประมาณสัก 4-5 ทุ่มไปแล้วเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าทางที่มันจากสนามบินจะเข้าไปในเมืองในสิงคโปร์เนี่ยอยู่ๆมีคน 4-5 คนวิ่งข้ามถนนก็วิ่งผมบอกอ้าว เพิ่งชมหยกๆแล้วใครมาวิ่งข้ามถนนเนี่ย ไอ้คนขับแท็กซี่หันมาตอบบอกเนี่ยเป็นพวกคนงานไทย คนงานไทยที่มาทำงานอยู่ในสิงคโปร์ผมอ้าวนี่มันพวกเราดีกว่าของแท้ต้องอย่างนี้นะครับ แล้วไอ้คนขับสิงคโปร์มันก็เลยหันมาถามอ้าวแล้วคุณมาจากไหนผมบอกผมมาจากมาเลเซียถูกไหมใครจะกล้าบอกว่ามาจากเมืองไทยครับอายเขาจะตายถูกไหมครับ ขนาดเราไปต่างประเทศอย่าไปแสดงวัฒนธรรมของเราให้เขาดูอีกนะครับว่ากูเคยทำยังไงกูก็เป็นอย่างนั้นนะครับถูกไหมครับขอโทษนะนี่มันเป็นอย่างที่จริงๆฮะคือเราถนัดนะ มันแม้กระทั่งเนี่ยมันเคยมันมีเรื่องไงเขาไอ้คนเขาเคยไปสัมภาษณ์คนเลี้ยงหมาไทยก็บอกหมาไทยเป็นหมาซื่อสัตย์ฉลาดแสนรู้เก่งมากมันมาแสนรู้มากเลยเขาก็เลยถามว่าอ่ะแล้วหมาไทยที่เก่งๆเนี่ยเคยไปฝึกเป็นหมาแข่งไหม ท่านทราบไหมครับในต่างประเทศนี้เขามีการแข่งหมานะครับก็แข่งหมานะคือเขามีสนามแบบให้หมามันวิ่งแข่งกันเนี่ยนะโดยมีไอ้กระต่ายเขาเรียกว่าเป็นกระต่ายตัวปลอมนะฮะกระต่ายตัวปลอมให้มันหมุนด้วยตัวมอเตอร์เนี่ยวิ่งไปไอ้หมาไม่รู้ก็วิ่งไล่เนี่ยเอาหมาไทยไปลงแข่งถามว่าเคยแข่งมันบอกเคยเอาแล้วเป็นไงบ้างโอ้ยหมาไทยวิ่งเร็ว ขนาดเราตัวเล็กกว่าหมาฝรั่งนะแต่อาศัยซอยเยอะจิ๊ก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 วิ่งปื๊ดไปแต่หมาไทยเราวิ่งไปยังไม่ทันนั่นดีเลยพอถึงรอบที่สองปั๊บนี่นะมันตัดสนามหญ้าไปรอกระต่ายข้างในถูกไหมครับขนาดหมายังไม่มีวินัยเลยครับถูกไหมพอกันหมดเลยทั้งคนทั้งหมาครับเพราะฉะนั้นพูดตรงๆคือการจราจรไปยี่หมดครับไฟเขียวไฟแดงกูก็ไม่สนใจ เป็นสัญลักษณ์ตีความหมายไม่เหมือนกันผมไปมาทั่วโลกเวียนหัวครับ ไฟเขียวนะเป็นที่รู้กันว่าไปได้ ของเราไฟเหลืองไฟเหลืองแปลว่าไปได้โดยเร็วถ้าเป็นไฟแดงไปได้โดยเร็วสุดเราจะรู้ตลอดเวลากูไม่สนใจนะครับถูกไหมแล้วทำไมความหมายมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับ เนี่ยผมจำได้เลยตอนนั้นกลับจากต่างจังหวัดมากับเพื่อน นะกลับจากต่างจังหวัดมาถึงก็ปรากฏว่า มาถึงสักกรุงเทพสักประมาณตี 2ตี 3แล้วลงสะพานไอ้สาทรเนี่ยนะ ลงสะพานสาทรแล้วมันก็แปลกนะ ลงสะพานสาทรแบบว่ามันจะมีไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงเชิงสะพานเลยนะพวกก็งงลงมาถึงปั๊บมันเป็นไฟแดงมันตี 2ตี 3เลยนะฮะไอ้เพื่อนผมเป็นคนขับมันผ่าไปเลยฟิว ผมบอกเฮ้ย ไฟแดงแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ไรหรอกมันผ่าไปได้ไงเฮ้ยคนแถวบ้านกูขับไปยืดละ ผมก็ไม่สนใจเอ้ยคนบ้านมึงอยู่ตรงไหนเอ้ยผมก็พยายามเฮ้ยมึงอยู่แล้วกูรู้อีกแล้วเฮ้ยมึงไปมันกูว่าเดชเฮ้ย มันก็บอกเฮ้ยไม่ใช่มึงตายคนเดียวกูตายด้วยเออทำไมกูทำไมต้องไปตายกับมึงเนี่ยผมก็พยายามพูดธรรมะธรรมโมอะไรให้มันคิดนะเออกูรู้แล้วมันมาถึงไอ้ทางที่มันตัดกับถนนพระรามสี่มันมีสะพานลอยไทยไปเยี่ยมข้างหน้าผมก็พยายามเตือนไปเฮ้ย ไฟแดงข้างหน้ามันอยู่นะกูรู้อีกแล้ว พอเข้ามาใกล้ๆโอ้โชคดีอ่ะ มันเปลี่ยนจากไฟแดงเป็นไฟเขียวผมสบายใจหน่อยค่อยปลอดภัยปรากฏเพื่อนผมเบรกครับเอียดหยุดกึกเลยผมเฮ้ยมึงหยุดทำไมไฟเขียวเดี๋ยวสิกูต้องเช็คก่อนว่ามีคนแถวบ้านกูมาหรือเปล่า เพราะถ้ามีคนแถวบ้านมันมาต้องเจอกันแน่นอนถูกไหมครับไอ้บ้านเรามันตกลงมายังไงกันฮะไอ้ไฟเขียวไฟแดงบ้านเรามันคือยังไงกันครับถูกไหมเนี่ยมันแล้วแต่นะฮะบางทีขับรถไปท้องถนนเนี่ยไอ้มือใหม่หัดขับก็มาขับอยู่บนถนนเนี่ยแล้วก็ติดป้ายข้างหลังมือใหม่หัดขับ แล้วไปตามหลังเนี่ยท่านเคยขับรถตามหลังมือใหม่หัดขับไหมครับ แล้วยิ่งถ้าขอโทษทีผู้หญิงขอโทษนะไม่ใช่แซวนะผู้หญิงเนี่ยมือใหม่หัดขับนี่เป็นสองเบิ้ลนะเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวไปไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับมาเอายังไงกันนะครับเหมือนขับรถสองคันซ้อนกันอยู่เนี่ยนะครับแซงก็แซงไม่ได้ โอ้โหเวียนหัวจริงๆมือใหม่หัดขับถ้าไม่มาซ้อมขับกันอยู่บนถนนนะครับถูกไหม อันตรายทั้งสิ้นเลยถูกไหมครับอุบัติเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแล้วมันแรงทั้งนั้น และที่บอกว่า7วันอันตรายที่เราพูดถึงกันเนี่ยนะครับสำหรับประเทศไทยท่านไปตรวจสอบดูได้เลยนะครับ7วันอันตรายเนี่ยเขาจะมีการวิเคราะห์มานะฮะมีรายงานตัวเลขออกมาว่าวันแรกไปตายไปเท่าไหร่วันต่อไปตายไปเท่าไหร่ท่านลองฟังดูนะฮะ วันแรกๆเนี่ยจะตายไม่ค่อยเยอะแต่ก็พอสมควรนะฮะแต่วันกลางๆจะตายเยอะ แล้ววันตอนหลังก็จะน้อยลงนะเสร็จแล้วก็รายงานมา7วันบางทีก็ได้เท่าไหร่300ศพ400ศพใช่ไหมแล้วก็รายงานก็โอ้โหเยอะแล้วก็วิเคราะห์สาเหตุอันดับหนึ่ง ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี่อันดับหนึ่งเลยเรารู้เลยสาเหตุเกิดจากอะไร ทุกคนก็รู้เลยเมาแล้วขับไอ้เนี่ยพูดกันมาทุกปีเมาแล้วขับคือเหล้า2ขับรถด้วยความเร็วสูง3ตัดหน้ากระทันหันถูกไหมฮะตัดหน้ากระทันหันเช่นการอยู่ๆมันกลับรถเนี่ยนะ ปรากฏว่าไอ้เนี่ยสาเหตุที่มาแล้วพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุมากสุดอันดับหนึ่งไปที่รู้กันเลยคืออะไรครับ มอเตอร์ไซค์ 80% เป็นมอเตอร์ไซค์อันดับ2ก็คือรถปิกอัพประมาณสัก 11% และอันดับ3ก็คือรถยนต์อื่นๆถูกไหมครับ อันนี้บอกอย่างนี้ทุกปีเป็นอย่างนี้หมด แล้วช่วงที่เวลาที่เกิดอุบัติเหตุช่วงไหนฮะบ่ายๆฮะบ่ายๆพบเพอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นถูกไหมฮะ โอ้เป็นอย่างนี้หมดฮะเพราะฉะนั้นพูดตรงๆคือทุกปีก็เป็นอย่างนี้หมดแล้วการรายงานก็รายงานเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ปีหน้าก็ว่ากันใหม่ถูกไหมฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วแต่การ7วันอันตรายก็ต้องมีเดี๋ยวช่วงสงกรานต์นี้ท่านก็คอยดูต่อไปนะฮะก็ต้องมี7วันอันตรายที่บอกเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่าทำไมไหมฮะ บางจะมีจังหวัดที่ไม่มีคนตายอันนี้เป็นความภาคภูมิใจ จังหวัดที่ไม่มีคนตายทางผู้ราชการจังหวัดหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบจะมีการมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณให้ทราบว่าจังหวัดไหนไม่มีคนตาย แล้วผมสังเกตดูจังหวัดที่ไม่มีคนตายส่วนใหญ่เป็นจังหวัดนี้ฮะเช่น จังหวัดตราด ถามว่าทำไมจังหวัดตราดไม่มีคนตาย เพราะมันตายก่อนถึงตราดแล้วครับ ตายตั้งแต่ชลบุรีแล้วตายตั้งแต่ระยองตายตั้งแต่จันทบุรีถ้าไปถึงตราดได้ยังไงก็ปลอดภัยถูกไหมครับ เนี่ยจังหวัดนี้ก็ไม่ค่อยมีคนตายยะลาปัตตานีเนี่ยเพราะใครจะกล้าเข้าไปถูกไหมครับ อย่างเงี้ยเป็นไม่ค่อยมีคนเข้าไปถูกไหมจังหวัดที่ไม่ค่อยมีคนผ่านเช่นระนองเนี่ยไม่ค่อยมีคนตายจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยไม่ค่อยมีคนตายถูกไหมก็มันไม่ใช่เส้นหลักไงถูกไหมฮะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่แก้สาเหตุแล้วเราจับที่อะไรได้บ้าง ขออนุญาตนี้นะพูดให้มันตรงๆเลยนี่ขนาดผมไม่ได้เป็นหน่วยงานรับผิดชอบและผมก็ยังไม่ได้ยินเลยว่าเฮ้ยมันเป็นวาระเพราะด้วยความสูญเสีย นะมันเป็นความสูญเสียที่เราเห็น ความสูญเสียจริงๆมันมากกว่าที่เราเห็น